สวัสดีครับ EP นี้ครับตลาดนัดวันห้วยฝ้ายครับมาเบิ่งครับ
เอาใบเดียว 979 เอาใบเดียว
งัวครับไปเบิ่งคนงานมันครับช่วงนี้ บ้านยองลงไปเบิ่งครับ
บ่มันได้แล้วมัน
เท้าๆกันแน่น้องแนงหน่อยนึง
ยัง979
ถามเมืองมันเชียงดำ
เชียงดำเชียงดำแม่แยกลูก
ถามรถคู่ไปดีกว่า
เป็นแม่แยกลูกวะนี่ เป็นเชียงดำนะครับงัวเชียงดำเอาเราเนี่ย เอาแน่น้องแนงหน่อยนึง
ถามมันก็ได้สวมหน่อยจักเดือน
ลงหน้าโปรไฟล์จังหวัด
บ่สวมมาหน่อยจักเดือนถามเบิ่งกัน
สมมาผสมแม่แยกลูก เชียงดำ
บ่สมหรอบ่
งัวเด้มันคน
สมตัวสมหลอด
สมหลอดสมหลอดพอหลอดครับเบิ่งครับบามันครับแน่นอนมาตรฐานเป็นเครื่องบามันครับแม่แยกลูก
ดำบ่
เครื่องดำครับ
เครื่องดำ
จักกับน้องมันยังแม่บักมีก
หยอกไม่เอ้ยหยอก
แม่บักมีกจักกันมาจำอยู่ไอ้เท่าไขดีแดกชนนะ มาตรฐานเนี่ยว่าแห้งขึ้นนะ
ถามมันก็น่าสมหลอดจักเดือน
ครับ ผ่านแล้วผ่านแล้วสมผ่านแล้ว มาเบิ่งราคางัวครับบัดนี้พาเบิ่งราคางัวไว้คำตันนี่โสสุดครับนี่
มันสมหลอดจักเดือนถามมันก็น่า
คนงานครับสมแล้วมันซื้อซอยมาแน่เสร็จ
ประกันอยู่
ลอตเตอรี่ซื้อซอยแน่นี่ แม่นซอยเป็นซอยลูกซอยหลานไหมครับราคาบ้านหยองกับว่าน้องหัวมวนไปนะครับพอได้เบิ่งอย่างเงี้ยครับคนงามพอได้เบิ่งมันอยู่ว่ามวนไปเถอะครับจะซื้อซ่านานๆเนาะไปมัน
ลงยูทูบไปไหน
ฮะครับผม มาเบิ่งราคามาครับบัดนี้พามาเบิ่งตัวเลยตึงตั้งมาเริ่มตึงตึง ตัวนี้เป็นแม่แยกลูกครับสูง135บวก สูงเงาดีครับปีละลูกว่าแน่นี่แขวคู่เดียวครับเป็นว่าแม่สาวอัน เบื้องนุ่มครับนุ่มเพิ่น นุ่มยังไข่อยู่ครับนุ่มไข่ สูง135บวกครับประกันความสูง130เกือบ140หมดละ ให้มากระทุ่มมาต่อมาไหนครับเบอร์โทรกับบ้านน้องให้ครับ097 023 1507เครื่องดำครับเป็นว่าเครื่องดำเป็นแม่ว่าแม่ ลูกแหลกประกันตำนี้ครับ เลี้ยงนุ่มเลี้ยงนิ่มกับบ่มีหยังบ่มีปัญหา ตัวนี้เป็นแม่ห่างกันแม่อยากลูกนมแม่ไข่ครับตัวนี้อะไร นมยังไข่อยู่ครับ ไปมากับมาต่อรองไหนครับเปิดได้ครับตัวนี้ เปิดได้ง้อแม่นี่
38 38
เปิดไป38,000ครับแดงครับบ่แดงแต่แขวแดงนี่ขายล้านมัน
คำตันเอามาแสกูนี่ห้ามึง
เบิ่งง้อตัวนี้ครับ แม่แยกลูกสูงดีครับหนาเหลี่ยมดีครับ
ไปสร้างยูทูบ
ท้องยันเดือนแล้วนี่ ท้องมาครับ
3 เดือน3 เดือน
ท้อง3 เดือนมัน ตรวจยังไม่ได้ตรวจวะ
ไปถ่ายอีมุมมันอะไรไป
ครับครับเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวน้องเบิ่งก่อน
มันว่าจบ
นะ
มันว่าจบยามใดว่าจบไปกดไปว่าจบทั้งหนาว่าเอ้ยเป็ด
เบิ่งครับเบิ่งว่าครับเบิ่งแผนกกวนกับกวนฮะเมาเหล้าเมายาอย่ามาหากวนครับแต่ว่ายังเบิ่งว่าครับตัวนี้ครับน้ำดีลึกดีขาแข็งไง สูงงั้น135ครับ บวกกันหน่อย มากระโทรมาต่อมาไหนครับราคามันก็ ส่งกันความรักกันให้มากระโทรมาต่อมันได้เดี๋ยวผมให้เบอร์โทรทีหลัง มาตรฐานครับ เสียบบัง
เดี๋ยวไปเอาสติ๊กเกอร์มาให้หน่อยไป
คุยเอามาแจก
มึงเกิดสสบ่
ฮะ ไปที่หน้ารถ
นึกอบต ฝากเบอร์โทรนะครับอบตเนี่ยเพิ่นมักย้ำก่อนให้โทรมานะไม่แม่เบอร์โทรนะ
063-628-5079
โอเคครับโทรมาได้เนาะ
อ่า
ราคาได้กันคือต่อกันได้
อ่า
ห้อง38ต่อรองได้ตัวนี้เด้เปิดไว้อะไรตัวนี้
นี่เปิด
ตัวนี้แม่สาวหน่อยครับแม่สาวหน่อยมาเบิ่งข้างมาเบิ่งแม่สาวหน่อย
32
เปิดไว้32ครับบือเรื่องลึกครับขาแข็งใหญ่ เครื่องดำ ไอ้มากของนี่ก็ต่อได้เห็นบ่ราคา
ต่อได้ต่อรองได้
ครับเบิ่งหางเบิ่งเครื่องกันครับสูง130บวกครับประมาณ35มันละโดยประมาณ บ่าวยองมึงเรียบร้อยไม่ต้องห่วงครับ ลำโตดีครับสุดยอดลำโตแอดเทวดา ที่รี่เลย สุดยอดลำโตครับงาตัวนี้ยาวใหญ่ งัวที่ใหญ่ไปหนางัววันบ่พอปีครับงัวมัน9 เดือน 10 เดือนนี่ครับอยู่ว่างเนี่ยครับ เบิดว่าตัวนี้แม่นว่าตัวนี้ ค่าเท่าไหร่ตัวนี้ ได้แล้วบ่อีแม่ สัมภาษณ์นี่หางัวแนวเดี๋ยวไปเลี้ยงครับว่า หาแม่ลูกให้แม่หมันแม่สาว เรียกหลายถือกวงได้ใหญ่บ่ไหวเด้หาแม่หมันหมอให้แม่สาว แม่แยกลูกมันสิได้ดีบ่าวหยองแนะนำแม่ม่านโอเคแม่ม่านมันจะถือกมันเขาสิตัวอีกแล้วแนว <laughs> อ้วนๆว่ามันนี่
ตัวข่อยที่แต่มาคนสายตัวข่อยว่าแม่มัน
แน่น
ไปหอดแม่มัน
เอาแม่แยกลูกไปอีแม่จังซั่นนี่บ่าวหยองแนะนำคือว่าให้เลี้ยงแม่เนาะผู้เฒ่าบ่ได้ตัวดอก หาแม่แยกลูกจังซั่นจังซั่นไปนี่ได้สมเอาโลดตัวนี้ก็เพิ่นก็สิติดสมมาติดแต่มันเหลี่ยม นุ่งใครจ้าใครจ้างซั่นเอาครับ
แล้วตัวไหนล่ะตัวนี้
ตัวนี้38,000เป็นห้องต่อได้บ่าวหยองแนะนำครับใครมาจักหยังกับถ้าบ่าวหยองให้แนะนำได้เพราะว่าราคามันก็คือว่าตลาดนี่บ่าวหยองจักคนหลายอยู่ อันยายอยากซื้อก็ต่อมันได้ยาย เอาลูกเอาว่าบ่าวหยองไปก็ได้ตัวนั้นน่ะขาย ไล่ตัวนั้นใน YouTube เป็นนี่ หาจังซั่นอย่าไปให้เขาตัวไปเจออ้วนๆเอียนเขาก็สิว่าเป็น ท้องมันบ่ท้องดอกงัวมันท้องเขาบ่ขายต่ำดอกงัวไร
โอ้ยมันตัวข่อยหลายเที่ยแล้ว
ผมก็ว่าให้ฟังซื่อๆนี่ล่ะ ซื้อคือจังซี่เอาแม่แยกลูกไปจังซั่นแม่สาวจังซี่ไปซุมเอาเองกับใคร มันไปซื้องัวตัวอ้วนๆในนั้นนะมันสิส่วนมากมันสิหมันสมบ่ติดเป็นงัวเนื้อ มันมีหลายอย่างในงัวเนื้องัวหมันนี่มันหลายอย่างครับงัว อันนั้นคนเห็นอ้วนๆหนาๆเป็นงัวเนื้อไปเลยก็มีแต่ว่าก็ แนะนำให้ซื้องัวแม่สาวครับแม่ห้างครับแม่แยกลูกก็มาตรฐานอันให้มักซื้อมักขายกันก็ได้ เบิ่งราคา มาสำรวจราคาครับเรื่องเสียงคำตันกัน เท่าไหร่ลูกพี่แม่สาวหน่อยเปิดเท่าไหร่
ชาวซี่ครับชาว
เปิดไว้24,000ครับของถือขายมากกะ เบิ่งครับตำนี้มีหยังเนาะ
บ่มีครับมีแต่เล็บมันพางามมันละ
โอ้ยเรียบพางาม <laughs> สูงประมาณ120บวกตัวประมาณ เมตรเจ้า เครื่องดำวะ เครื่องดำครับ
จักบาท
เครื่องดำ ใช้มาครับงัวตัวนี้เป็นงัวเครื่องดำแม่สาวน้อยโบดสุดยอดทั้งเครื่องโบดครับ เป็นงัวโบด
เจ้าของว่าแหงดำ
ของงัวดำแหล่ของงัวแหล่แหล่ มีเบอร์โทรว่าไงตันฝากเบอร์โทรในเดี๋ยวให้มาเขาโทรมาถามเจ้า
เบอร์โทรบ่191
ไว้ ประเสริฐโทรมาเลยครับโทรหาบ่าวหยองก็ได้097 023 ท่านเสียดฮอดเฮียนครับจักฮอดเฮียนฮอดซ่านมัน ปลาขี่ไม่ครับตัน
ตายปูไหนหยอง
จะเป็นของเงินเถาแก่พรครับ
พอดป๋าพอด
ของป๋าพรเมียงามครับนี่
ป๋าพอดขาหน่อย
ตัวนี้ 30,000
ป๋าพรเมียงาม
ตอนนั้น37,000
ตัวไหนก็
30,000 คือ37,000
ตัวนี้วะ37,000ได้พอทุกตัวพี่
โอ้ยไหน
ให้มันสวนเต้นมันนั่นเลย
เอาคือวงในนะ
ผมว่าจะขายเจ้านั่นตัวนี้เปิด37,000ไว้วัน เปิด37ก็ตัวนี้ง้อแม่สาวของเราผสม เป็นง้อเคียงพากัน30,000พันนะห้องเป็นห้องไว้30,000ขาแข็งลึกดีครับใหญ่ดีอันให้มากกะ โทรมาต่อมาได้ครับ สาวพ่อผสมง้อ กำลังที่เขา14-15 เดือนครับง้อแม่เนี่ยให้มากกระโทรมาต่อหนึ่งอีขาวอีขาวอะไร วัน อีขาวได้อีขาว อีขาวนี่เปิด37ครับพร้อมผสมสูงเนี่ยครับ145บวก45บวกรถ สูงใหญ่ครับง้อตัวนี้ขาวให้มากสายโบดครับง้อโบด หูดำแข้งดำขาดำขาใหญ่ตืดดีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้ครับแม่บอกให้มากกะ ราคาคุยกันได้ครับกับเพิ่นในห้อยพ่อนเดี๋ยวฝากกระโดดไปเนี่ย
080
เดี๋ยวใจเย็นๆฝากเบอร์ในห้อยพ่อนหน่อยนะครับ
080
ครับ
653 5865พรพลพนา
ต่อรองได้มันบ่ราคา
ต่อรองได้ครับต่อรองได้สนใจโทรมา
มากก็เบิ่งตัวจริงได้บ้านไหนครับอยู่บ้านไหน
ไม่เจริญครับ
หมู่หยังล่ะ
หมู่ 7 นาสมัยตะการพืชผล
หมู่ 7
อุบลเนาะ
ครับ
ครับผมให้มากกับเรื่องคนที่นอนสั้นนี่ครับนี่ตัวนี้คนหนึ่งมันไกลข้ามครับนี่พ่อใหญ่สุดนี่โสสุด
ประกันคุณภาพ ประกันคุณภาพเลย
ประกันเนาะขาแข็งก็มีหยัง แต่ละบาวยองเบิ่งให้เรียบร้อยครับมาตรฐาน ไปให้เบิ่งว่างมากๆไหมครับ
ว่าคำลวงบ่ประมาณเชื่อคำลวงบ่
นะครับ เดี๋ยวสุดครับคนยังไงซื้อสุด
คำลวงคำลวงคำลวงหน้าสมัย
มาตรฐานครับมาตรฐาน ของเจ๊แดงมียักตัวใหญ่ ครับเจ้าของงัวคนงามครับนี่เบิดประจำหมู่บ้านไม่เจริญงามที่สุดในโลกครับจ้านี่ ตัวนี้เปิดไว้ราคาใหญ่แม่สาวหน่อยวันนี้
ตัวนี้23,000
เนี่ย23,500โอ้ยปานถือเกือบงัวถือว่าราคาถือ23,500ขาแข็งไม่ยังไม่ใหญ่ตำนี้ บือลึงก็ลึกดีครับเพิ่นย้อนแสงในห้าง บือลึงก็ลึกดีครับขาแข็งไงดี เป็นงัวเคียงพาครับ23,500ต่อรองได้ผู้ใหญ่ ต่อได้อยู่บ่ ต่อได้เนาะเป็นงัวเคียงพาครับแต่ว่าเคียงพาก็ให้ลูกเคียงดำมาวืดได้ครับงัว ถือว่าแม่นบ่ดอกมันแม่สาวนั่น
แม่น
ม้วนอะไรเขาเรียกม้วนม้วนเป็นสาวหน่อย
ตอนนั้นอีโบด27,000ได้อีโบด
อีบนทั้งใจวะ
เออ
ตัวนี้เด้
ตอนนี้24,000
27,000 24,000ตัวนี้เด้
ตอนนี้35,000
ตัวนี้35,000เป็นแม่แยกลูกของแม่สาว
แม่แยกลูกแม่แยก
โอเคครับเดี๋ยวบ่าวหยองเบิ่งให้ตัวครับให้มากระโทรมาถามมันได้ เดี๋ยวบ่าวหยองเบิ่งให้ครับ คือน้ำบ่าวหยองมาตรฐานคนจากคนเบิดบอลครับตัวนี้ มาตรฐานครับตัวนี้ครับ27,000เป็นห้องครับต่อรองในเคียงดำครับบด สายบดเชียงดำมาตรฐาน ซ่องน้อยๆค่อยไปซื้อกันไปนี่เพิ่งเจอลูกพี่ไงครับท่านสุทธิวัฒน์ครับนี่เบิ่งครับท่านนายกสุทธิวัฒน์ ซ่องกันน้อยค่อยเป็นค่อยไป <laughs> ปากกันซี่นะ
เอาฝาก
หยองค่อยเสียกันไป
เอาฝาก
ว่างานเมืองอุบลเนี่ยหยอง Channel ครับเขายังติดตามได้กับเพจ TikTok
เอา
ครบเครื่องเลี้ยงวัวเคยเบิ่งเลย
เออ
ใน TikTok เฮ็ดเขาทักตะคายมีหมดครับ
โอ้
เขาแก้ลุงโลดนี่มีครับ <laughs> ร้านนี่ เฮ็ดไปจะดอกว่าว่าบ่มีงัวขาย มันเบิด FC เขาฝากซื้อ เขามา FC เอาเบิดแล้วว่าซั่น
เอาแม่ลูก
ไปมาตรฐานฝากกันนะครับ
ตั้งไว้ 45,000 45,000ฝากไว้ด้วยนะ
ฝากติดตามเนี่ย
099 459
มาเบิ่งของเจแดงไหมครับนี่เป็นเครื่องโบสถ์ครับงวดตัวนี้บ้าวหยองบ่จะเว้าแฮงดอกมากของเราอยู่ แต่ว่าสิไปต่อเพิ่นอยู่ดอก27,000เพิ่นห้องต่อได้เพิ่นว่า ตัวนี้ก็ต่อได้หรือยังเนาะ แม่แยกลูกครับตัวนี้ก็ได้30,000อะไรก็
35,000
มีเบอร์โทรบ่ฝากกันนะเจ้าเขามักเขาโทรมา
087 087 456 1376
โอเคครับโทรมาได้ยอดเจแดงเนาะห้อยแดงเบิ่งฮอนเฮียนนอนซ่านะครับตำบลนาสมัยบ้านใหม่เจริญ บ้านใหม่เจริญหมู่7ตำบลนาสมัยอำเภอตะการจังหวัดอุบลราชธานีครับขอให้เบิ่งได้ครับไผมากราบมาเบิ่งเฮียนซ่านผ้าบ้านหยองเขาเบิ่งครับบ้านบ้านหยองครับบ้านเจแดง ย่างไปใช้กับพ่อสาวลอตเตอรี่แท้ เสียบูครับได้แล้วครับง้อเสียบูครับราคา
บ่ทันได้ครับบ่ทันได้
ต่อบ่ครับต่อรองว่าไง
แม่นครับกำลังคุยราคางัวกันอยู่
มักตัวใดครับ
มักหลายตัวอยู่ครับแต่ว่าเงินบ่ทันมีซื้อเพิ่นอยู่ต่อเพิ่น
บ่ถึงมัน เดี๋ยวแต่สาวลอตเตอรี่ดักต้นนี่แหละวันนี้ โอ้ยมาพอแต่ลอตเตอรี่ฮะ
เอ้ยเฮ็ดดูดิอัน
เบิ่งสิว่าหนังปากสิว่าไล่สดอยู่นี่มันสดมันสด มันสดอยู่นายครับ
หาเส้น
เอาเบิ่งครับเบิ่งครับเบิ่งว่าครับสดสดจะร้อนครับ ให้มักก็เรียกเอาครับเบิ่งได้คนคือคักไหลครับมื้อนี้ ถือว่าแน่นหลาย แน่นหนาถาวรครับงัวถือว่างัวหลายครับงัวนนหอยฝ่ายงัวเลี้ยงก็มีครับงัวบ่เลี้ยงก็มี แม่ลูกไหนๆก็มีของไฟแม่ลูกของเจ้าพี่ แต่บาทแม่ลูกนี่ มีแต่ทีมงาน
เจ้าก็เบิ่งที่อยู่นี่มันขายได้อยู่สุข่อยว่าหันห้าวแผ่นดิน
มันบ่มีงัวขายเด้ บายมันบ่มีงัวขายแต่เฮ็ดเป็นธรรมดาแหละมันมาตรฐานนี่แหละ ว่าขายงัวแพงกูจะกดเบิดเลยใน YouTube ลงเบิดเลยงูเลี้ยงไม่ได้ห้อยอยู่เนี่ย ว่ามันในห้อยหัวมัน
เสียต้นเด้อ
ห้อยของม่วนขายแพงนี่กูเบิ่งกันนี่ ทีมงานม่วนขายงัวแพงครับ ซื้อ20,000ขาย300,000ครับม่วนนี่ ห้องหลายครั้งบ่เอาหรอกบ่หรอกครับแล้ว
ซื้อทองเมืองขาย300,000
ม่วนงัวแพงครับทีมงานพวกนี้ทีมงานเต็มร้อยแต่100%เฮ้ยราคาของเรา
ฮะ
จะบาทราคาแม่ลูก
500ติ
ไอ้ก็
50,000 1,500
50,000 1,500แม่ลูกครับลูกแม่ แดงยังครึ่งมาแดงแต่แขว
แม่กับ ตัวแม่กับแม่
ลูกกับแม่แม่กับแม่ สูง135บวกโดยประมาณ ไอ้มักกับมาโทนนะครับ ลูกคน นักเรียนเนาะเนี่ย ว่าลูกเป็นเคียงพาได้ครับง้อเป็นง้อเคียงพา เป็นง้อเคียงพาครับ50,000กว่าต่อรองได้ มาตรฐานไอ้ไพ่มากระโทษตอนไหนมาฝากไว้ด้วยนะครับ
เบอร์โทรให้เพิ่น
เบอร์โทรสูเบอร์โทรไป
มาหาพ่อใหญ่
062
หากินเหล้ากินยามันโนแอนมันเป็น
062
มาเลี้ยงมาเรื่อง062
267
267
4941
4941โทรมาได้เห็นบ่
โทรมาได้ตลอด24
ผู้แสบผู้สาวโทรมาได้เด้อสัว
ผู้เสียผู้สาวแหงมากพวกไม่ห่างไม่มาอย่าโทร
ไม่ห่างเหงาครับ จัดเข้าไปครับ ถ้าเบิ่งว่าคน ถ้าคนเบิ่งว่าคนสวยครับบัดนี้ประจำ
เอาเนี่ยค่ะ
บ้านครับ
เอาปะแนวผลปุ่มยิบปุ่มยิบหมดผล
ใจเย็นๆเบิ่งกัน
ถ้าเห็นตาเราเสน่ห์หล่นน่ะ
ใช่
ปุ่มยิบ
นี่มัน <laughs> มาตรฐานพระบรมอาจารย์ท่านเปิดไว้ได้ยังไงเวียนี่ หน้าดังไง
19,500ค่ะ
หน้าดังไงนึงครับ เปิดไว้เท่ากับ19,500อุ้ย
ค่ะ
คือบอลแสงบ่ดีนะเดี๋ยว
เปิดแสงมาสุด
เปิดแสงเราใจเย็น
ตะ
มาผมมีแสงหน่อย
เอาตัวงาม
เดี๋ยวตัวงามเลย ตัวงาม
พอไปละ
งามคือคนขายนี่ครับเป็นคนขายงาม
28,500
โอเคครับเบิ่งคนขายกันครับเนี่ย เจ้เป็นคนสวยขายประจำบอลครับคนสวยจำมันไฟครับหอยไฟ ราคา
27,500ค่ะ
27,500ต่อรองได้เห็นบ่
ค่ะ
ไปมากะต่อมันได้ครับเป็นง้อเคียงพานะครับ เคียงเนี่ยง้อเคียงคือว่าเคียงแดงโมแมนเป็นเคียงพามีพาดำอยู่ครับน้อยหนึง28,500ห้องบ่
ค่ะ
ต่อรองได้ขาแข็งก็ยังนอกประกันน้ำนี้ให้ มาตรฐานนอกขาแข็ง
อันนี้พ่อ
ต่อรองได้เนาะ
ค่ะ
ตัวใดก่อนตัวนี้นี่
ตัวนี้ 10,500
ตัวนี้ 10,500 เป็นงัวน้อยครับงัวมัน 3-4 เดือนนี่แหละ
มาสร้างคน
10,500 เป็นงัวน้อย 3-4 เดือนครับตัวนี้ดิงัวผู้เนี่ย
ค่ะ 12,500
ตัวนี้ 12,500 เป็นงัวผู้ตัวนี้งัวแม่ไอ้แม่กระโทรมาต่อเพิ่นได้ครับอีนั่นเปิดได้ก็อีนั่นแม่
19,500 ค่ะ
โอ้ย 19,500 ที่หน้าดังไว้นึงเนาะ เบอร์โทรได้เจ๊บากกันแน่
0810731109
โทรมาได้เนาะ
ค่ะ
มันมากูไก่ไก่ส่งได้ราคาอะไรกัน
ค่ะ
โอเคครับมาตรฐานขอบคุณครับ ไปเดินไปเรื่อย นะเบิ่งของงามๆครับ ยิ้มงามจักบาทเนาะแม่ลูกนี่เมานี่ โอเค 75เนาะห้องต่อรองได้ ต่อได้เบิดขึ้นมันนะประกันตำนี้มันบ่พี่ มีตำนี้ยังอยู่บ่ล่ะบ่มี
บ่มีประกัน
ประกันเลย
โทรมาบอนขายแต่ผมว่าแม่น
ประกันให้ทุกอย่าง
ประกันทุกอย่างครับขาแข็งลูกคนโอ้ยเครื่องสุดยอดดี
เอาอยู่ว่าสั่นโทรมาเอาจะได้ขายพอตาย
สูงประมาณ 130 127 28ครับอยู่มันว่าวย้อมเบิ่งแล้วมอนทั้ง แม่เพิ่นนี่ครับตัวนี้ลูกแท้ๆกินนมจั่วๆประกันตำนี้ได้ตำนี้ครับ75ดิต่อรองได้เนาะใครมากระโทรว่าต่อได้
ห้อยบ่มีเบอร์โทรอะไรบ่มี
เบอร์โทรบ่มีทีมงานไหนล่ะทีมงานวัยรุ่นเฮา แล้วนะอยากให้จะมักจังได๋
เดี๋ยวนี้เอาเบอร์โทรนี่ดิ
ให้มากระโทรมาได้นี่เอาเบอร์โทรไปแน่ที่คนมักนี่จากนั้น
099 068 6910ครับ
มาตรฐานชัดเจนให้มากระโทรมาได้เลยครับบ่มีรถมีเนี่ยโทรหาบ้านหยองกันได้ครับบ้านหยองคุยเสียกสิจัดให้097 023 1507มา ทั่วประเทศไทยมาตรฐาน นี่ครับคนงามมาหาสื่องัวครับนี่ครับ แน่นอนนี่เนี่ย ถ่ายลงไปแน่นอนมันต้องม้วน <laughs> แม่แยกลูกก็มีเด้อทางหุ่นพวกแต่ครับไปเบิ่ง ไป มื้อหน้าบ้านหยองสิมายังสิไปตั้งกล้องใหม่กัน กล้องมาได้เป็นไดโอเคครับอีพีนี้ขอลาท่านนี้นะครับว่าหยองไปหาขายวัวแล้วก็ จะไปอันนั้นอยู่ไปหาเบิ่งถึงว่าก่อนเบิ่งครับนี่เบิ่งเซียนยังครับ น้ำตาเซียนยัง น้ำตาเซียนยังครับเจอันวัวงาม
เซียนยังกับใจ
ว่าเซียนยังกับใจ มีอันรถขนงัวในทั่วประเทศไทยว่ะฝากกันนะ เอาบ่ได้ขนบอกว่าเศร้าขนวุฒิไซวัวซิ่ง แน่มึงว่าจะขายบ่จะขนบ่นี่สิเขาฝากเลยเขาเบิ่งนี่ แสดงว่าบ่จะขนเนี่ยนี่สิ โอเคครับพี่นี่พ่อกันทำนี้นะครับใส่หนายังว่ากันใหม่มื้อนี้มันจะไปหาขายงัวกันบริการนี่นั่นนี่ ครับเสียทอดนะครับ ทีมงานเบิดเรียบร้อยมาตรฐาน เหลือแต่หำกลับบ้านได้เบิดฮอดหำเพิ่น
เอาได้พ่อตัวไหนพ่อ
น้ำตาเซียนยั่งครับ โอเคครับพี่นี่ขอลาไปนะครับไฟหนางมากันใหม่วันนี้มันตึงๆแนวมาตรฐานกวดเกียด